เตรียมการจัดซื้อจัดจ้างปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กรณีใช้จ่ายจากเงินงบประมาณ ก่อนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณจะผ่านการพิจารณาของรัฐสภาให้หน่วยงานของรัฐ เตรียมการจัดซื้อจัดจ้างในขั้นตอนที่เป็นเรื่องภายในของหน่วยงานของรัฐไว้ก่อน การจะถือว่าหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ ก็ต่อเมื่อคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณได้พิจารณาร่างเป็นรายหน่วยงาน และมีมติเป็นที่สิ้นสุดแล้วก่อนนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระที่สอง เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้ว สามารถประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีจนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้างไว้ก่อนได้ สำหรับขั้นตอนการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือก็ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณมีผลใช้บังคับ และได้รับจัดสรรงบประมาณ การกำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวน จะมีการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้ก็ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณมีผลใช้บังคับ และหากไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณหน่วยงานของรัฐ สามารถยกเลิกการดำเนินการครั้งนั้นได้ การบันทึกข้อมูลในระบบ EGP กรณีได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ ก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระสองหน่วยงานของรัฐ สามารถบันทึกข้อมูลโครงการได้ทันที โดยไม่ต้องระบุรหัสงบประมาณและรหัสแหล่งของเงิน และเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณมีผลบังคับใช้ให้หน่วยงานบันทึกรหัสงบประมาณและแหล่งของเงิน ที่สำนักงบประมาณกำหนดให้แล้วเสร็จ ก่อนลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ กรณีที่ไม่ได้ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณ เมื่อหน่วยงานได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือผู้มีอำนาจ ในการพิจารณางบประมาณตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ ข้อบัญญัติ ข้อกำหนด หรือแนวทางปฏิบัติว่าด้วยงบประมาณของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการจนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้าง ทั้งนี้ให้ถือปฏิบัติตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กค กวจ 0405 2/ว 414 ลงวันที่ 17 กันยายน 2561 โดยมีหนังสือแจ้งเวียนที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างคือ หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กค กวจ 0405.4/ว 428 ลงวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กค กวจ 0405.2/ว 371 ลงวันที่ 5 สิงหาคม 2562 หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ กค กวจ 0405.2/ว 414 ลงวันที่ 17 กันยายน